สำหรับวันนี้นะครับเราก็จัดกิจกรรม ให้นักวิจัยนะครับได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Spatial Biology นะครับ Spatial Biology คืออะไรอันนี้เป็นภาพของมะเร็งนะครับ จะเห็นว่ามีเซลล์มากมายหลากหลายสีนะครับ แต่ละสีก็คือโปรตีนที่มีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับมะเร็งชนิดต่างๆนะครับ มีเซลล์ภูมิคุ้มกัน มีเซลล์มะเร็ง เซลล์ที่สร้างหลอดเลือดต่างๆนะครับ การที่เรา รู้และเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายของเซลล์ต่างๆ ในสภาวะแวดล้อมก้อนเนื้องอกเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนช่วยในการช่วยให้แพทย์สามารถพยากรณ์ผลตอบสนองต่อ ยาที่มีความสำคัญกับผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะนำมาซึ่งเป้าหมายใหม่ทางการรักษาให้กับผู้ป่วย ช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิต แล้วก็ มีโอกาสหายจากโรคมะเร็งร้ายนี้ได้อย่าง แม่นยำระดับรายบุคคลครับ